สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสจะตั้ง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับคืนนี้เราจะไปที่ลาลีกาสเปนนะเป็นโอซาซูน่าเปิดบ้านพบเอสปันยอนนะฮะโอซาซูน่าตอนนี้อยู่อันดับเก้าบนตารางคะแนนลาลีกานะเอสปันยอนอันดับสิบสี่นะครับจบมากก็นะต่อตามระเบียบปปนะครับ หกเกมหลังคู่นี้เจอกันมานะก็เป็นเอสปันยอนนะทีมเยือนชนะเกมเดียวอ่ะ โอซาชนะไปสามเกมที่เหลือเสมอกันนะเจ้าบ้านดูดีกว่านะครับ มาดูหกเกมหลังล่าสุดกันหน่อยนะของโอซาซูน่านะครับ total ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สาม แพ้บียาริลแพ้บาเลนเซียแล้วก็แพ้เกตาเฟ่ชนะอัลเมเรีย ชนะบายาโดลิดเสมอเรอัลมาดริดเฮ้ยเสมอมาดริดเลยเหรอฟอร์มไม่ธรรมดานะบวกสามเสียสาม total ห้าสิบ ห้าสิบขอดูฟอร์มในบ้านหน่อย ฟอร์มในบ้านหกเกมหลังล่าสุดชนะสี่แพ้สองแพ้บาเลนเซียแพ้เกตาเฟ่สี่เกมก่อนหน้านี้ทำผลงานได้ดีเลยบวกสี่เสียสองโดยรวมถือว่าดีนะครับแค่สองเกมหลังสะดุดมากลัวแม่งสะดุดยาวอ่ะ สงสัยสงสัยอยู่ หกเกมหลังล่าสุดทีมเยือนเอสปันยอนชนะสองเสมอสองแพ้สองแพ้เอสปัน แพ้เซบีย่าแพ้โซซิดัดเสมอบาเลนเซียแล้วก็เสมอคาดิสชนะบายาโดลิดชนะบิลบาวอัตราการบวกก็ถือว่าบวกสองเสียสองแต่เสียที่สองเกมมีหารเกมหนึ่งไงแล้วก็เจ้าสองนะครับถือว่าอัตราการบวกนี้นะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอสปันยอนเกมเยือนอ่ะ เกมเยือนหกเกมหลังเสมอไปสามนะครับชนะหนึ่งแพ้สองถือว่าใช้ได้นะทรงๆอัตราการบวกก็ถือว่าดีบวกไปสามเสียหนึ่งโดนหารหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะ เอสปันยอนก็สู้ได้นี่หว่าขอดูราคาทีนี้ ปปเจ้าบ้านใช่ไหมปปเจ้าบ้านไม่ขาดนะ <coughs> คู่นี้คิดว่า drop ราคาลงมาหน่อย โอซาซูน่าราคาเสมอสวยได้ในบ้านอ่ะฟอร์มช่วงหลังเล่นดีกว่าเนาะแล้วก็มีโอกาสเก็บใช้ได้สูงกว่าโอกาสเสมอก็กว้างเหมือนกันนะฮะ คู่นี้ก็ต้องหาราคาปลอดภัยราคาเสมอสวยนะจัดได้เลยที่โอซาซูน่าราคาเสมอนะครับ ส่วนคู่ที่สองจะไปที่สวีเดนออสเวนคานเป็นมัลโม่เปิดบ้านพบเยอร์การเดนนะครับ มัลโม่ตอนนี้อยู่อันดับหกบนตารางคะแนนสวีเดนนะส่วนออสเยอร์การเดนนะก็อยู่อันดับสามบนตารางคะแนนออสเวนคานสวีเดนเนี่ยเนาะหกเกมหลังคู่นี้ผลงานเจอกันมาก็ เยอร์การเดนดีกว่าว่าทีมเยือนนะชนะไปสามนะครับมัลโม่ชนะสองมีเสมอเกมนึงนะถือว่าสูสีครับไม่ขาดมากครับไม่ห่างกันมากหรอก หกเกมหลังล่าสุดมัลโม่ชนะเกมเดียวอ่ะชนะเฮลซิงบอร์ก เสมอฮาร์เมอร์บี้เสมอวาโน่แพ้ยูนินเบอร์ลิน หนึ่งศูนย์ แพ้ ยูนินเบอร์ลินแพ้โกเทนเบิร์กนะครับอัตราการบวกหกเกมหลังไม่ดีเลยนะบวกไปเกมเสียไปสี่เจ้าหนึ่งนะผมมาโม่ช่วงหลังไม่ไหวนะ หกเกมหลังล่าสุดมาโม่เกมในบ้านนะครับ ชนะเกมเดียวอ่ะเสมอสองแพ้ถึงสามเกมอัตราการบวกไม่ดีเลยไม่บวกแม้แต่เกมเดียวเจ้าไปเกมมันเสียไปห้าแล้วนะ โอ้ใครอยู่มาโม่นี่ปวดหัวนะ <laughs> ฟอร์มไม่ดีบวกไม่ดีด้วยนะขอดูเยอร์การ์เด้นหน่อย เยอร์การ์เด้นหกเกมหลังล่าสุดมีชนะสามแพ้สามนะครับแพ้ดิเกฟอสแพ้ฮักเคนแพ้โซน่าอัตราการบวกห้าสิบ ห้าสิบนะ ลัคกี้ทีมเยือนอะฟอร์มเกมเยือนหกเกมหลังล่าสุดของเยอร์การ์เด้นเฮ้ยเล่นดีว่ะแพ้เกมเดียวเองแพ้เดเกฟอสชนะเกนชนะซีริอุสชนะโอเรโบนะครับอัตราการบวกถือว่าใช้ได้เลยบวกไปสามนะเจ้าไปหนึ่งเสียสองเกมเปอร์เซ็นต์ดีว่ะเยอร์การ์เด้นโอเคว่ะลองเท่าไหร่ ลองเลย <laughs> มาโม่เปิดมาเพราะอยู่เล่นในบ้านนะต่อครึ่งลูกวัดใจนะครับผมคิดว่าคู่นี้ลุ้นบอลสองหน้าที่เยอร์การ์เด้นดีกว่า แค่เสมอรับซับเลยนะโอกาสเสมอสูงด้วยคู่นี้ครับเยอร์การ์เด้นฟอร์มช่วงหลังเจอกันมาดีกว่าด้วย แล้วฟอร์มช่วงหลังที่เล่นมาก็ดีด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์มันสูงมากที่เยอร์การ์เด้นวันนี้จะรับซับนะครับจัดเยอร์การ์เด้นได้เลยนะครับทีเด็ดสองคู่วันนี้พลาดนะชอบตามกันมาได้ค่าน้ำดีที่สุดในประเทศฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ